ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ่านดวงสไตล์ตั๊กแตน Horacle Energy และ The สปาดวงนะคะ ช่องที่จะทำให้การดูดวงไม่เครียดอีกต่อไป และได้รับกำลังใจดีๆกลับไปในทุกๆวันนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเข้ามาสู่ช่วง Pick a Card ในหัวข้อข่าวดีในเร็วๆนี้ของคุณคือเรื่องอะไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีเราเลือกมา1ใบจาก 1 ทางซ้าย 2 ตรงกลาง และ 3 ใบทางขวาสุดนะคะ พร้อมยัง 1 2 3 สำหรับผู้ที่เลือกหมายเลข1นะคะ เรามาดูกันว่าข่าวดีในเร็วๆนี้ของคุณนะ ที่กำลังจะเข้ามาคือเรื่องอะไรนะ ในเรื่องเกี่ยวกับการ ความฝันการบนบานศาลกล่าวนะ แล้วก็เป็นคำอธิษฐานที่คุณได้ขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้นะคะ เรื่องราวเหล่านี้กำลังจะเข้ามาถึงคุณใน3วันนี้แหละ เนาะดังนั้นแล้วก็ถ้าคุณตั้งจิตขออะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกำลังจะมาถึงข่าวดีของคุณในเร็วๆนี้นะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไร ถ้าเกิดคุณอยากได้อะไรก็ ลองอธิษฐานดูนะคะ เรามาดูกันว่าใน3อันนี้เป็นใน3วันเนาะ ต่อมาเราจะมาดูกันว่า แล้วใน7วันนี้ ของผู้ที่เลือกหมายเลข1จะมีเรื่องข่าวดีอะไรเข้ามาอีก นะ น่าโอกาสต่างๆค่ะ โอกาสในเรื่องงาน โอกาสในเรื่องเงิน โอกาสในการลงทุนทั้งหลายที่คุณ หวังเอาไว้ บอกแล้วว่าไม่รู้ว่าคุณอธิษฐานอะไรไว้นะ แต่ใน3วันนี้คุณจะได้รับข่าวแน่นอนนะคะ ดังนั้นแล้วนะ พอใน7วันเนี่ย คุณจะได้เริ่มมีโอกาสในการทำทุน แล้วถ้าคุณหา งานอยู่ คุณจะมีโอกาสได้รับข่าวในเรื่องการงานนะคะ ที่คุณไปสมัครไว้ แต่ถ้าเกิดคุณจะหาในเรื่องการเงิน คุณก็จะได้รับโอกาส และมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณใน7วันนะ แล้วมาดูกันว่าในครึ่งเดือน 15 วันของคุณ ของผู้ที่เลือกหมายเลข1จะมีเรื่องราวอะไรเข้ามาอีกที่เป็นข่าวดีสำหรับคุณนะคะ7วันมีเข้ามาแล้วก็คว้าโอกาสไว้นะ15วัน ว้าว 15 วันนี้คือ ยังไม่มีนะจ๊ะ ใน 15 วันยังไม่มีนะคะ เสียใจด้วย ดังนั้นแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าคุณน่ะได้ลงทุนตรงนี้แล้วก็คุณก็ต้องระวังในเรื่องเกี่ยวกับการเงินของคุณเนาะ15 วันต่อมาก็จะทำให้เงินของคุณฝืดเคืองได้นะคะ เรามาดูกันว่า แล้วสิ้นเดือนล่ะ สิ้นเดือนของคุณจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาอีกนะ ได้เรียนรู้อะไรเพิ่มนะคะ การท่องเที่ยวนะ คุณอาจจะได้เด็ก เพื่อนร่วมงานเพิ่ม partner เพิ่ม หรือว่า อย่างที่บอกเด็กในที่นี้คือผู้ร่วมงานเป็นเด็กก็ได้นะคะ คุณเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การลงทุนของคุณ เห็นลู่ทางการขยายของคุณเพิ่มได้ด้วยนะ หากคุณอยากมีบุตรก็จะมีสิทธิ์ได้บุตรนะคะ ดังนั้นแล้วคุณก็จะมีสิทธิ์ที่โอกาสจะเติบโตได้ในเรื่องต่างๆอีกนะอ่ะขยายอีก ใบหนึ่งอ่ะเห็นไหม เติบโตในเรื่องการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือสร้างอาณาจักรของตัวคุณเองนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับความมั่งคั่ง ถ้าคุณคิดจะไปต่างประเทศนะไพ่ใบนี้บอกได้เลยว่าถ้าคุณคิดจะขยายไปต่างประเทศหรือเดินทางไปต่างประเทศ คุณจะทำได้นะคะ ข่าวที่คุณรออยู่กำลังจะมา เนาะดังนั้นแล้วก็ขอให้คุณตั้งใจให้เต็มที่นะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข1นะ ขอให้สมหวัง เรามาดูกันว่า นางฟ้า ต้องการจะบอกอะไรกับคุณเกี่ยวกับ ความสำเร็จต่างๆ แล้วก็ข่าวดีทั้งหลายของคุณที่เข้ามาตามที่คุณต้องการนะ เพราะว่าไพ่นักบวชหญิงมาคุณก็ต้องหมั่นมองโลกในแง่ดี แล้วก็ คิดเรื่องราวที่ดีนะคะ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเป็นไปตามความคิดของคุณนะ หนึ่งในนั้นมันก็อยู่ที่อารมณ์และความรู้สึกของคุณด้วยอ่ะเหล่านางฟ้าบอกว่า ถึงเวลาที่จะลงมือทำนะคะทำด้วยความจริงทำด้วยความที่แบบตั้งใจของคุณเองนะ เชื่อถือและศรัทธาแล้วก็ทำในความด้วยความรักในการลงทุนกับตัวคุณเอง ไม่ว่าคุณจะลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับความสามารถหรือ กิจการที่เป็นของคุณเองก็ตามนะคะทำด้วยจิตใจที่เป็นความรัก ที่บริสุทธิ์และหวังดีและทุกอย่างจะ ตอบแทนกลับมาด้วยดีนะคะ แล้วก็ขอให้มีศรัทธาและความหวัง นะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้วอ่ะ คุณน่ะ พออย่างที่บอกไพ่ใบนี้มาใบแรกอ่ะเขาก็บอกเราว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะ ถ้าคุณเชื่อว่ามันดีคุณจะได้ดีไพ่ก็บอกด้วยว่าถ้าคุณมองโลกในแง่ดูบวก คุณกล้าที่จะ เริ่มทำอะไรใหม่ๆ แล้วก็กล้าเปลี่ยนแปลงนะ คุณจะได้เห็นอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นนะคะ หมั่นมองโลกในแง่บวกแล้วก็เปลี่ยนจากแนวความคิดเดิมของคุณนะ แล้วก็ ถึงเวลาแล้วที่คุณน่ะ จะเรียนรู้เพื่อที่จะทำให้จิตวิญญาณของตัวคุณสูงขึ้น นะข่าวดีในครั้งนี้ของคุณจะเป็นการที่ทำให้ตัวคุณน่ะเรียนรู้เพื่อที่จะเติบโตขึ้นไปเป็นผู้ใหญ่ที่มากกว่าเดิม ดูแลรักษา ทุกอย่าง นะคะ ด้วยเหตุผลไม่ได้ใช้อารมณ์นะ และทุกอย่างจะเข้ามาพร้อมกับ ความคิดความสามารถของคุณเองนะคะ ก็ยังไงคุณก็สมหวังนะอ่ะแล้วมาดูว่า นางฟ้าอีกสำรับหนึ่ง Healing with the Angel อันนี้เป็นข้อความของนางฟ้าที่บอกคุณนะ แล้วก็เหล่านางฟ้า ต้องการบอกให้คุณดูแลรักษาตัวเองในเรื่องข่าวดีนี้อย่างไรนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข1ใบแรก เชื่อเกี่ยวกับจิตวิญญาณของคุณนะคะ ให้จิตวิญญาณของคุณนำทางนะ ไม่ว่าคุณจะทำเรื่องอะไร มันก็เหมือนกับอันเดียวกับใบแรกอันนี้เห็นไหมคะ ให้เชื่อในจิตวิญญาณของตัวคุณเองใบนี้ก็บอกว่ามันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเรียนรู้ให้โตขึ้น คุณก็ต้องมี ความศรัทธาเห็นไหมใบนี้ก็มาย้ำเหมือนกันนะผู้ที่เลือกหมายเลข1ถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแปลงนะคะถึงเวลาที่จะต้อง ทำให้มันอย่างตั้งใจ อย่าลืมความสามารถในตอนเด็กของคุณที่คุณมีนะว่าคุณมีพรสวรรค์ในเรื่องอะไรนะคะ เพราะว่าพรสวรรค์ในตอนเด็กของคุณในตอนนั้นนะจะเป็นตัวผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จจำมันได้หรือเปล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณชอบอะไรคุณมีความใฝ่ฝันในเรื่องอะไร ข่าวดีอันเนี้ยจะเป็นตัวที่ดึงดูดมาจาก inner child ในตัวนั้นนะคะแล้วก็ขอให้เชื่อว่าตัวเองสามารถมีปาฏิหาริย์ได้ นะคะข่าวดีนี้ทำให้คุณเกิดปาฏิหาริย์ได้ข่าวดีนี้เรื่องราวดีๆเหล่านี้ที่เข้ามามันเป็นปาฏิหาริย์สำหรับตัวคุณเป็นปาฏิหาริย์จากความเชื่อของคุณความคิดของคุณเด็กน้อยของคุณในตัวที่ต้องการบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่อยู่รอบตัวคุณต้องการบอกคุณในเรื่องนี้ดังนั้นแล้วมันถึงเวลาที่คุณจะต้องทำอย่างเต็มที่แล้วล่ะค่ะ ยังไงผู้ที่เลือกหมายเลข1คุณก็เก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถและคุณเป็นคนที่ต้องมีศรัทธาในตัวเองให้เยอะมากนะคะ ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข1ได้รับข่าวดีตามที่คุณหวังไว้เนาะแล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดทำและลงมือทำนะคะ ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยสวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะว่าข่าวดีของผู้ที่เลือกหมายเลข2ที่กำลังจะเข้ามาในเร็วๆนี้ คือเรื่องอะไรนะคะ มาดูกันฟึบ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานนะคะการ เอกสารเกี่ยวกับการกู้หนี้ยืมสินนะคะกับธนาคารถ้าคุณไปติดต่อเจรจาการค้าหรือไปทำข้อตกลงอะไรกับใครไว้คุณจะได้รับข่าวดีใน3วันนี้นะคะเรื่องราวนี้จะ ส่งผลดีให้กับคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยเหมือนกันนะคะผลงานของคุณที่คุณทำไว้คุณจะได้รับตอบแทนในเร็วๆนี้นะ เรามาดูกัน ใน3วันนี้คุณได้ในเรื่องงานเนาะแล้ว ใน7วันนี้ล่ะคุณจะได้ข่าวดี ในเรื่องอะไรนะคะ ว้าวโอกาสเข้ามาเยอะจนคุณ ข่าวดีเข้ามาเยอะจนคุณลืม เลือกเรื่องไม่ถูกเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะไพ่ใบนี้มาคือคุณเลือกไม่ถูกนะคุณลังเลคุณโลเลนะคะว่าคุณน่ะ จะเลือกอะไรดีเนาะดังนั้นแล้วนะคะก็ขอให้คุณตัดสินใจ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด กับตัวคุณเองนะไม่งั้นแล้วอะโอกาสนี้มันจะหายไปเห็นไหมคะเพราะว่าคุณน่ะนั่งกอดอกเห็นไหมข้างหน้าเนี่ย3ใบ ก็มีอีก1ใบก็มีคนยื่นมาให้แต่คุณก็รู้สึกว่าเอ๊ะฉัน ตัดสินใจไม่ได้บอกได้เลยว่าให้รีบตัดสินใจนะคะเพราะว่าเดี๋ยวโอกาสมันจะหายไปนะ เรามาต่อกันว่าในอีก15วันล่ะผู้ที่เลือกหมายเลข2คุณจะมีโอกาสอะไรมาอีกว้าว แสดงว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานอันใหญ่โตของคุณแน่ๆเลยนะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้คุณตัดสินใจให้ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะ ผู้ใหญ่ก็ให้การอุปถัมภ์คุณนะคะ เป็นการเติบโตความก้าวหน้าของคุณเลยนะ ดังนั้นแล้วเลือกให้ดีนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเอง ได้ go inter เลย ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย คุณได้ go inter เลย แต่บอกได้ว่ามีความรับผิดชอบที่มันสูงขึ้นนะ ก็ตำแหน่งมามีหน้าล่ะคุณถึงได้โลเลใน7วันนี้นะคะ เพราะว่าโอกาสมันมาเยอะเกินจนคุณรู้สึกได้ว่าคุณจะเอายังไงกับชีวิตตัวคุณดีนะ ก็บอกได้เลยว่าคุณตัดสินใจเถอะค่ะ ไม่ว่าอะไรก็ดีที่สุดสำหรับคุณเสมอนะ เพราะว่าใน 15 วันเนี่ย ยังไงคุณก็จะตัดสินใจได้อยู่แล้วนะคะ แล้วในสิ้นเดือนนี้ล่ะ คุณจะได้ข่าวดีเรื่องอะไรอีก ผู้ที่เลือกหมายเลข2 ความสุขค่ะ สิ่งที่คุณหวังไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2 คุณจะได้รับความสุขความสมหวังอย่างที่คุณตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินหรือความรักนะคะ คุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ทุกอย่างที่เข้ามาพอคุณตัดสินใจได้แล้วอะ ความสุขของคุณจะมีเต็มเปี่ยม ทุกคนจะเข้าหาคุณนะคะ เห็นไหมคะ มันเป็นมือยื่นถ้วยมาดังนั้นแล้วเนี่ย มันเกิดจากการที่คุณให้เขาก่อน ผลงานของคุณเห็นไหมใบแรกก็บอกแล้วว่ามันมาจากผลงานของคุณนะ พอมาจากผลงานของคุณปุ๊บ คุณทำก่อนนะคะ เขาก็เลยยื่นมาตอบแทนสนองนะ ดังนั้นแล้วผู้ที่เลือกหมายเลข2ดีใจกับคุณด้วยนะคะ ทุกอย่างที่คุณกำลังทำหรือคุณตัดสินใจแล้วคุณได้รับข่าวดีในวันนี้ มันก็จะเป็นตัวที่จะส่งผลให้คุณเด่นดังและดีขึ้นต่อไปในอนาคต เป็นคนที่เติบโตและเจริญก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมนะคะ เรามาดูกันว่า เหล่านางฟ้าต้องการบอกอะไรกับผู้ที่เลือกหมายเลข2กันบ้างนะคะ ในเรื่องข่าวดีทั้งหลายที่คุณได้รับเนาะ ท่านอยากจะบอกหรืออยากจะเตือนหรือแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ เรามาดูกันสิ ใบแรก เลือกสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีเหตุผลกับคุณนะ มันเป็นอะไรที่แบบว่าบอกได้ว่ามันเป็นสิ่งที่คุณน่ะ มันจะส่งผลดีกับคุณน่ะ ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าอะไร เลือกที่หัวข้อเลยค่ะ ที่คุณชอบนะ ไม่ต้องไปสนว่าคำตอบมันจะเป็นยังไงนะ เพราะทุกอย่างเนี่ย มันอยู่ที่คุณเลือกอยู่แล้ว อันนี้เห็นไหมมันเป็นม้ามืดเนาะ เพราะฉะนั้นมันมีเวทมนต์ในตัวของเขาเองค่ะ เลือกดีๆนะ ในสิ่งที่คุณเลือกมันไม่มีอะไรผิดนะคะ อ้าว ผิดใบ หยิบมา อ่ะ ไหนๆก็หยิบมาแล้ว ได้3บาทเหรียญ เห็นไหมคะ คุณจะตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่นะคะ มีคุณคอยสนับสนุนคุณอยู่ตลอดนะ ดังนั้นแล้วคุณไม่ต้องห่วงเลยนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข2 ตัดสินใจเลยค่ะ ใบที่2 คุณเป็นเด็กที่ได้รับความรักจากทั้ง บนโลกมนุษย์และสวรรค์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและเหล่านางฟ้าเนี่ย ให้การปกป้องและดูแลคุณอยู่เสมอเห็นไหมคะ อย่างที่บอกว่าคุณได้รับการช่วยเหลือเนี่ยในช่วยเหลือในที่นี้อาจจะไม่ได้เป็นแค่มนุษย์ก็ได้นะ เป็นเหล่านางฟ้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือด้วยนะคะ ดังนั้นแล้วนะ คุณก็ ทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณใช่ แล้วคุณก็จะได้รับผลตอบแทนที่ดีนะ ข่าวดีอันนี้มันมาจากตัวคุณเองนะคะ ดังนั้นแล้ว ทำไปเถอะค่ะ มันคือสิ่งที่ดีที่สุดของคุณแล้วนะคะ บทความรักหรือเรื่องราวใหม่ๆกำลังเริ่มต้นขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจอะไรก็ตาม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเปลี่ยนนะคะ มี passion ใหม่ มองโลกใหม่ๆ แล้วก็ออกจากความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ใช่ เปิดโอกาสให้ตัวเองได้รับความรักที่ดี เจอเรื่องราวที่ดีและสิ่งดีๆ คนดีๆเข้ามานะ มีหน้าระบายสุดท้ายคุณอาจจะได้แฟนแน่ๆเลยแน่ มีคนมาขายขนมจีบคุณนี่เอง ผู้ที่เลือกหมายเลข2นะคะ ดังนั้นแล้วก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2ตั้งใจนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการเรามาดูกันต่อว่า เหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เมื่อกี้เป็นเมสเสจเป็นข้อความเนาะ อันนี้จะเป็นเหล่านางฟ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเขาต้องการบอกอะไรผู้ที่เลือกหมายเลข2อีกในเรื่องข่าวดีนี้นะคะ มันนั่งสมาธินะคะ ฟังเสียงจิตใจของคุณและจิตวิญญาณของคุณนะ ว่าตัวคุณต้องการอะไรนะคะ อยู่กับตัวเอง ตั้งใจฟังเสียงตัวเองจากข้างใน เป็นไปได้ก็สวดมนต์นั่งสมาธิบ่อยๆนะคะ ทำบุญบ่อยๆ ยอมรับในความเป็นตัวเองนะคะ ว่าคุณน่ะ ไม่ใช่คนที่ไม่มีความสามารถ ไม่ใช่คนแย่ ไม่ใช่คนที่ไม่เก่งนะ สิ่งเหล่านี้ มันคือตัวตนของคุณ ใครก็เปลี่ยนคุณไม่ได้ ถ้าคุณเจอใครที่เขาจะให้มาเปลี่ยน ให้คุณเปลี่ยนไปในแบบที่เขาชอบ แล้วคุณไม่มีความสุข คุณอย่าทำเลยนะคะ ยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น และพัฒนาความสามารถของคุณที่คุณมี ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองและคนรอบข้าง ส่งมอบความสุขที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ มันจะช่วยทำให้คุณน่ะ ได้รับข่าวดีจากเรื่องพวกนี้แล้ว แล้วมันเกิดประโยชน์ที่ดีที่สุด และเป็นตัวคุณที่มากที่สุด มีความสุขมากที่สุดด้วยนะ ทุกอย่างกำลังถึงจุดเริ่มต้นใหม่นะคะไพ่บอกเลยว่าคุณกำลังได้เริ่มต้นใหม่ในเรื่องราวที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอะไรนะ เรื่องงานเงินสุขภาพและความรักนะคะ คุณจะได้เจอหมอดี คุณจะได้เจอเพื่อนดี คุณจะได้เจอสังคมใหม่ๆที่ดี ทุกอย่างอยู่ที่ตัวคุณตัดสินใจเลือก ยังไงก็ขอให้ผู้ที่เลือกหมายเลข2มีความสุขมากๆ ประสบความสำเร็จและได้รับข่าวดีอย่างสิ่งที่คุณตั้งใจหวัง สมกับ ที่คุณทำงานมุ่งมั่นอย่างตั้งใจมานะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่ผู้ที่เลือกหมายเลข3นะคะ เราจะมาดูกันว่าผู้ที่เลือกหมายเลข3นะ ในช่วงนี้คุณจะมีข่าวดีในเรื่องอะไรนะคะ ฟึบ ไอ ผู้ที่เลือกหมายเลข3คะในช่วงนี้นะคุณยังไม่มีข่าวดีอะไรเข้ามานะ แต่ก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าใน7วันข้างหน้าเนี่ยจะมีไหมแต่ใน3วันเนี้ย ใกล้ๆอันเนี้ยคุณยังไม่มีเรื่องราวอะไรที่แบบว่า เป็นเรื่องที่ทำให้คุณได้รับข่าวดีนะคะ เนาะเรามาดูกันว่าใน7วันนี้ของผู้ที่เลือกหมายเลข3เนี่ยคุณจะมีข่าวดีในเรื่องอะไรเข้ามานะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการงานจากความสามารถของคุณนะคะคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะคะที่เป็นผู้หญิงนะและมีความน่ารักอ่อนหวานในตัวคุณจะได้เจอวงสังคมที่กว้างขึ้นจากผู้ใหญ่ที่สนับสนุน ลูกน้อง ที่ดีนะคะที่เก่งนะจะช่วยผลักดันตัวคุณด้วยนะคะถ้าเกิดคุณ จะ ไปหางานใหม่คุณก็จะได้รับงานใหม่นะคะจากความสามารถของคุณเองแล้วก็การใช้ความ อ่อนหวานอ่อนน้อมในการเข้าหานะคะ ทักษะความสามารถของคุณนี่แหละจะเป็นตัวที่ ทำให้คุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งและประสบความสำเร็จในเรื่องเกี่ยวกับงานที่คุณตั้งใจหวังนะคะดังนั้นแล้วคุณจะได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงนะ จะช่วยเหลือคุณในเรื่องงานนะคะ เรามาดูกันว่าแล้วในอีก15วันล่ะ คุณจะได้รับอะไร ได้รับข่าวดีในเรื่องอะไร ว้าวในเรื่องเงิน ที่เป็นเงินก้อนด้วยนะคะเป็นระดับผู้ใหญ่อาวุโสนะอาจจะเป็นพ่อของคุณ แฟนคุณ หรือญาติผู้ใหญ่ นะคะหัวหน้างานของคุณก็ได้นะระดับสูงเนี่ยเป็นคนที่คอยสนับสนุนทางการเงินของคุณให้คุณมีความมั่นคงและพัฒนาความสามารถของคุณขึ้นไปในตำแหน่งที่สูงขึ้นได้นะคะไม่ว่าคุณจะหวังในเรื่องอะไร ขอให้คุณ เข้าหาผู้ใหญ่ทางฝ่ายชายนะคะอ่อนน้อมถ่อมตนไปคุยกับเขานะว่าคุณจะต้องพัฒนาอะไรบ้างในทักษะตรงไหนนะคะบอกได้เลยว่าคนคนนี้เขาไม่ใช่คนที่จะพูดเยอะ นะแต่บอกได้ว่าใน15วันนี้คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับงานและเงินของคุณนะคะถ้าเกิดคุณอยากจะได้ คนรัก คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนที่อายุเยอะกว่ามากๆเนาะระดับที่สามารถเป็นพ่อคุณได้อะอายุจะประมาณ50อัพอย่างเงี้ยนะคะจะ ทำให้คุณ รู้สึกอบอุ่นกระชุ่มกระชวยได้ถ้าคุณชอบผู้ชายที่ เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะแต่ถ้าเกิดเขามาไม่ได้เป็นผู้ใหญ่กว่าเขาก็จะมีความเป็นเด็กที่มีความเป็นผู้ใหญ่และวุฒิภาวะแบบสูงเหมือนคนอายุที่เป็นพ่อ เนาะพอสิ้นเดือนคุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องอะไรฟึบ ในเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์และความรู้สึกค่ะความโรแมนติกนะคะ เป็นเหมือนพระจันทร์ที่ส่องแสงสว่างนะ เห็นไหมคะ เหมือนคุณน่ะ ความโรแมนติกอ่ะ แล้วก็เกี่ยวกับ ธาตุน้ำนะคะ ข่าวดีในเรื่องเกี่ยวกับน้ำอาหารการกิน การดูแล ได้รับข่าวจากคนที่อยู่ไกลจากคุณนะคะ การระลึกความหลังนะ ดังนั้นแล้วคุณก็จะได้รับข่าวดีในเรื่องนี้นะคะ ถ้าคุณหวัง ว่าคุณอยากจะได้ อะไรเนาะ ก็ลองดูนะคะว่า คุณยังลืมความรักครั้งเก่าได้ไหม ถ้าไม่ คุณจะได้รับการติดต่อจากเขากลับมานะคะ แต่ถ้าคุณยังโสดคุณก็ ยังไม่ลืมความรักเก่าของคุณนะ เรามาดูกันว่า ผู้ที่เลือกหมายเลข3เหล่านางฟ้า ต้องการที่จะบอกอะไรคุณ เขาอยากจะบอกข้อความอะไรกับคุณนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของคุณเนี่ย เขาต้องการบอกอะไรกับคุณ ผู้ที่เลือกหมายเลข3เรามาดูกัน ว่าท่านต้องการสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ขอให้มีศรัทธา ขอให้มีความหวัง แล้วสิ่งที่คุณต้องการเนี่ย กำลังจะมานะคะ มองโลกในแง่บวกเข้าไว้นะ เพราะว่า เรื่องแบบนี้คือคุณจะไม่สามารถที่จะคิดในแง่ลบแบบ ใบแรกได้นะ เพราะใบแรกคุณจะมีความระแวงระวังตัวของคุณสูงมาก แล้วคุณก็รู้สึกเครียดตลอดเวลานะคะ ดังนั้นมันก็จะทำให้คุณรู้สึกได้ว่า คุณไม่โอเคเลยกับสภาวะแบบนี้นะ ท่านก็เลยบอกว่า ทุกอย่างอ่ะมันกำลังจะถึงเวลาเริ่มใหม่นะคะ ถึงแม้มันจะมองไม่เห็น แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีจริง เนาะ ในสิ่งที่คุณศรัทธาในสิ่งที่คุณเชื่อมันจะทำให้ตัวคุณน่ะ เจอเรื่องราวดีๆขึ้นมาได้นะคะใบที่2ที่ฉันอยากจะบอก คุณเป็นคนที่คู่ควรได้รับความรักนะคะ ไม่ว่าคุณจะ เป็น เด็กหรือว่าผู้ใหญ่นะ ก็ได้รับความรักจากทั้งโลกมนุษย์และสวรรค์นะคะ คนรอบข้างของคุณน่ะรักคุณ คนรอบข้างของคุณให้การสนับสนุนคุณเสมอนะ มีความสุขให้เยอะๆนะคะ มีความสุขให้เยอะๆกับตัวของคุณเอง ไม่ว่ายังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเพื่อนร่วม ข้างๆคุณ เพื่อนรักของคุณทั้งหลายเนี่ยเขาก็คอยสนับสนุนคุณเสมอนะ ไม่รู้สึกว่าไม่มีใคร แต่คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทวดาผู้พิทักษ์ของคุณทั้งหลายอยู่ข้างๆคุณเสมอนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไปเนาะใบสุดท้าย เห็นไหมคะ เหมือนที่บอกไปเมื่อกี้เป๊ะเลย คุณมีเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีเหล่านางฟ้าผู้พิทักษ์เนี่ย เป็นเหมือนครอบครัวของคุณนะ เปิดรับครอบครัวใหม่ของคุณนะคะ เปิดใจยอมรับว่าตัวคุณน่ะไม่ได้เป็นคนที่โดดเดี่ยว ไม่ได้เป็นคนที่รู้สึกว่าชีวิตนี้เดียวดายตลอดไป ถ้าคุณรู้สึกได้ คุณเปิดใจยอมรับอะ คุณจะสัมผัสได้ว่าคุณจะมีบางคนที่เขามองไม่เห็น หรือว่าเวลาคุณเจอเรื่องราวอะไรก็ตาม คุณจะรู้สึกได้ว่า เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆฉันผ่านพ้นไปได้ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆมีคนคนนี้มาช่วยฉัน นั่นแหละค่ะ คือเหล่านางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแล แล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกับคุณอยู่เสมอนะ เพิ่ม เพิ่มท่านเอาไว้นะคะ ตัวคุณก็ต้องเพิ่มตัวคุณเข้าไปด้วยนะว่า คุณก็มีความเป็นครอบครัว กับเหล่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และนางฟ้าที่คุณรักนะคะ จริงๆคุณก็เชื่อมได้ตอนเด็กๆ ทุกคนเชื่อมได้ตอนเด็กๆหมดค่ะ แต่พอโตขึ้นมาทุกคนจะลืมไปหมดนะ คนไทยเขาก็จะเรียกว่าแม่ซื้อเนาะ แม่ซื้อก็คือเหล่านางฟ้าผู้พิทักษ์ก็เหมือนเทวดาผู้พิทักษ์เรา นะคะเรามาดูกันว่า เหล่านางฟ้าต้องการปลอบโยนอะไรคุณอีกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการบอกอะไรคุณอีกในเรื่องข่าวดีต่างๆที่คุณเจอในเดือนนี้นะคะ ปลดปล่อยนะคะ อะไรที่คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีทำให้คุณรู้สึก เสียใจทำให้คุณรู้สึกเศร้านะคะ ปล่อยมันทิ้งออกไปนะ ผู้ที่เลือกหมายเลข3คุณน่ะไม่ต้องเศร้าแล้วเห็นไหมท่านก็แบบว่า มาย้ำเตือนคุณนะ ว่าให้ปล่อยวางเรื่องในอดีตทิ้งไปซะอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอึดอัดใจไม่ใช่ตัวคุณนะคะ ปล่อยมันทิ้งไป เพราะว่าคุณมีเรื่องราวดีๆที่กำลังรอคุณอยู่นะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงค่ะ ถ้าคุณอยากจะให้ชีวิตคุณเปลี่ยนนะ คุณได้รับข่าวดีอะไรก็ตามนะ คุณต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงด้วย ถึงแม้ว่า เป็นข่าวดีที่มา แต่ถ้าคุณเลือกที่จะไม่รับโอกาสนั้น หรือว่าคุณไม่เลือกที่จะคว้าเอาไว้แล้วมาเปลี่ยนแปลงตัวคุณให้เหมาะสมกับโอกาส หรือข่าวดีที่กำลังจะเข้ามาหาคุณเนี่ย มันก็จะไม่เกิดผลนะคะ ผู้ที่เลือกหมายเลข3ดังนั้นแล้ว ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็นตัวคุณที่ดีขึ้น เป็นตัวคุณคนใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิม เป็นตัวคุณที่ เข้มแข็งน่ารัก มีความสุขและสวยในทุกๆวัน หล่อในทุกๆวันในแบบของคุณนะ จิตใจคุณหล่อ ใครก็ไม่ต้องไปสนใจค่ะ ไม่ต้องไปแคร์คำรอบข้างเขาเยอะ คุณมีความสุขในแบบของคุณก็พอ เห็นไหมคะ ความรู้สึกภายใน intention อย่างที่บอกเมื่อกี้เลย โยงกันได้เป๊ะ ไพ่มาพอดี บอกว่าอยู่ที่จิตใจของคุณเลยนะ ทุกเรื่องเนี่ย จะดีหรือไม่ดี ข่าวดี ดีแค่ไหน ดีแล้วทำให้คุณดังได้มากแค่ไหนเนี่ย อยู่ที่ภายในของคุณ เลือกที่จะปรับปรุงยังไง รับได้แบบไหน และเลือกที่จะเป็นคนแบบไหน นะคะ กล้าที่จะปล่อยหรือยัง กล้าที่จะเปิดรับไหม พร้อมที่จะลุยไหมกับเรื่องราวดีๆเหล่านี้นะ คุณอยากให้คุณมีชีวิตคุณที่ดีขึ้น ดีขึ้นในแบบไหนนะคะ ดีขึ้นในแบบไหน ถ้าอยากให้ดีขึ้นแบบ จุดพีคสูงๆเลย คุณก็ต้องเชื่อก่อนว่าคุณน่ะ เก่ง คุณมีความสามารถ คุณเป็นคนที่มีความสุข ในแบบของคุณ เป็นคนที่ อุดมสมบูรณ์ด้วยตัวของคุณเองและจิตวิญญาณของคุณเอง อนุญาตให้ตัวเองประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง ฉันไม่ใช่คนที่จะต้องมานั่งจมกับความเศร้าและนั่งเหงาหงอยตลอดเวลานะคะ ไม่ว่ายังไงท่านอยู่กับคุณข้างในอยู่เสมอ จิตลึกๆของคุณ คุณจะสัมผัสได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ดังนั้นแล้วขอให้คนที่เลือกหมายเลข3เป็นคนที่เข้มแข็ง มีจิตวิญญาณที่แข็งกล้า และมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ขอให้ได้รับข่าวดีตามสิ่งที่คุณต้องการรอไว้ ถึงแม้จะมาช้าแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มาเลยเนาะ มาช้าแต่เป็นการมาแล้วมีความอุดมสมบูรณ์ในแบบที่คุณโอเคจะดีกว่าเนาะ ยังไงก็ขอให้คุณมีความสุขมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ